Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play.
สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับจ๋าน้อยเต่าซิ่งนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราไม่ได้พาไปดูรถนะ วันนี้เราจะพากันมาเล่นเซิร์ฟนะคะนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่คุณหญิงแปดใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่อยู่ที่คุณหญิงแปดนะคะ อันนี้คือทีมงานของเรา อ่าแล้วแพนกล้องมาทางนู้นหน่อย นี่ทีมงานนะคะ วันนี้จะไม่ได้มาเป็นอะไรนะจ๋าน้อยเต่าซิ่ง แต่จะมาเป็นจ๋าน้อยเต่ากลิ้ง <laughs> โอเค อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะใส่นะคะ safety นะคะ เรามาที่นี่กี่ครั้งแล้วนะคะสองสองครั้งสามครั้งแล้ว
สาม
โอเคเดี๋ยวเรามาใส่อุปกรณ์กัน
Won't stop till I hear him say.
อันนี้ใส่ใส่แขนหรือใส่ขา
ขามั้ง
ขาเหรอ
ดูดูดูศอกอะมันดูวัดกันอะอันไหนเล็กกว่ากัน
ดูนี่มันมีเล็บซ้ายไหม
เออ
อันอันนี้น่าจะแขน อันนี้ขา
อ่า
นี่มือ เราก็เล่นแบบใส่ชุดทำงานเลย
six A M and I'm up again.
ชุดทำงานเขามี safety ให้อยู่แล้วนะ
I got tired eyes, need a cup of
เออ
<laughs>
blend.
เอารองเท้า safety มาใส่
เออ
That's my only friend,
จะแข็งแรงทนทานไปอีกนะ
อื ม
Sun coming up on the horizon.
เอางั้นเลย
I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines.
เอาอย่างนั้น เลย
And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. Uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
Eight hours later.
อันนี้เราก็ใส่แขนนะคะ มันใส่ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้เหรอ อ่ะ ทางนี้
Tall, never capping space. I won't
แต่งตัวก็ปาไปเกือบ
ครึ่งชั่วโมง
เออ
อืม ก็เราก็ติดลูกค้าอยู่ไง
แหมเป็นเรื่องของตัวไม่ธรรมดา
เออ ธรรมดาที่จ๋ามาช้า
ใช่ใครๆก็รู้ เออ
<laughs> เฮ้ยทำไม
จำได้เลยห้าโมงวันนี้
ทุกคนอ่ะที่หลังอ่ะนัดอ่ะจ๋าคิดไว้สักครึ่ง เผื่อไว้ให้จ๋าสักครึ่งชั่วโมงอ่ะ ดีที่สุด
ไม่ครึ่งไม่ครึ่ง
ครึ่งวันดีกว่าครึ่งครึ่งวันดีกว่า
<laughs> เอ๊ะทำไมชอบทำบาปน้องกันวะ อันนี้
อีกฝั่งอีกฝั่ง
ไปที่อยากไปนะ
อีกมืออีกมือใช้ใส่มือ
อย่างนี้เหรอ
เฮ้ย
เออนั่นแหละ
วิทย์ ต้องไปนะครับ
คลิปหน้าคลิปหน้าคลิปหน้าทะเล
เลี้ยง เลี้ยงไหมล่ะ
ฮะ
เลี้ยงไหมล่ะ
อ้าวโถไปขนาดนี้แล้ว วิทย์จะต้องเลี้ยงอยู่แล้ว <laughs>
เอา ทีมงานตามมาทีหลังอีกใช่ไหมนะสองทุ่มใช่ไหม
On the things I make,
มาใส่ให้หน่อยสิ
เอามา
เออเรียก
นะครับผมทีมงาน
เรียกเรียกคนรับใช้มาเลย
คนรับใช้ ขอรับ ขอรับครับผม
อันนั้นน่ะ อันนั้นไม่เกี่ยว อันนั้น อันนั้น อันนั้นไม่อยากให้ใส่
อะไรวะ อะไรไต่ <laughs> เดี๋ยว
อันนี้ดีทางนี้ดิ
เอานี่ เอาทำไมด้านนี้อย่างนี้วะ
นี่นี่เอาเอา
เอานี่เขานี่
ไม่ใช่สิ
นี่นี่เอานี้มาแปะนี่ก่อน
อันนี้เข้านี่
เออ อือหือ นี่ครับ อันนี้เป็น safety นะครับ เป็นรอง อันนี้เป็นตัวรองมือนะครับ ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ อันนี้ใส่ยากมาก
แพงไป
ใช่ครับ อันนี้สี่ สี่หมื่นแปดพันกับ
มันติดนาฬิกาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอานิดเดียว
ติดนาฬิกานะครับ เอาเอาเอานิดเดียวนะฮะ นิดเดียว เพราะนาฬิกาเรือนละสี่ล้านหกนะฮะบอกไว้ก่อน
ยืมเพื่อนมาด้วย
ฮะ
<laughs> ยืมเพื่อนมาไหม
ยืมเพื่อน
ดีเลย
<laughs> ยืมเพื่อนนะฮะ อ่า ยืมเพื่อน
อ่าอ่า
อ่าเอามาอีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งมาครับ นี่ครับ เวลาการแกะถุงมือนะครับ เห็นไหมฮะ ก็คือแกะนะครับ
<laughs>
<laughs> แกะก็คือแกะนะครับผมอ่า
เราอธิบายไปนะบางที
อ๋ออธิบาย อธิบายเกินไปใช่ไหม เอาไหนเอามือมา
อันนี้
เอาไม่ใช่
อยู่นี่อยู่นี่
เอาอยู่นี่
Never capped in space. I won't stop till I hear him say.
นี่เลยเหรอ
อ่ะ
ไปเนินนู้นก่อนก็ได้ถ้ากลัวน่ะเนินเล็กนู่นเนินไกล
ไปเนินนู้นก่อนดีกว่า
เนินไกล
เราต้องไหว้สนาม
นี่นี่ เอาเนินใกล้ๆก่อน
นี่นี่
เนินนั้นก็ได้
เอาต้องไหว้สนามก่อนไหมเนี่ย เอานี่เลยเหรอ
Ice in my veins, I've been driving this train.
โอ้
Years in this
ความแน่เลยว่ะก่อนจะลงตอนนี้นะคือแบบเราคือมาเล่นสนามเนี้ยไปแค่รอบเดียวแล้วทีนี้ก็คือแบบเราก็ห่างไปเลยอ่ะเกือบประมาณครึ่งเดือนแล้วอ่ะคิดว่าลงรอบแรกอาจจะมีล้ม
อ่ะ
โอ้ใจเต้นตุบๆเลยอ่ะ
Singing straight, never stop, never
อะไรนะเดี๋ยว
Here to play,
กลัวว่า
say, yeah.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
I get lost in the words I say. I don't push pause, no I
ย่อขาย่อขาโน้มไปข้างหน้า
I won't stop
เอาหัวไปหน้าเท้า
change. I withdraw on the
หันมาหันมาทางที่จะไป
หันมา หันมาหันมา
Turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I
เวลาเราจะเลี้ยวเรามองใช้ตัวนี้เป็นตัวนำทางปุ๊บเรามองเรามองมือกับมือกับตาต้องไปพร้อมกันปุ๊บเหมือนเรามาจากตรงนู้นใช่ไหมครับเรามาจากตรงนี้เราก็ต้องมองเพราะเนี่ยบอร์ดมาเนี้ยเราต้องไม่มองตรงนู้นเราต้องมองข้ามไปนู่นแล้วเพื่อให้ตัวเราโน้มไปถ้าสมมติตาเราไปอยู่นี่นะบอร์ดมันไปแต่เท้าแต่ตาเราไปทางนู้นตากับไหล่ต้องไปพร้อมกันลองดูไหม
And I'm up
มองมากดบอร์ดมองมาตัดตอนนี้ระวัง
That's right.
เลยมาเลยมองไปทางนู้นย่อย่อย่อ
โอ้ยยอยอยอ
Sun coming up on the horizon. I lose track of time.
A new class divine, yeah, true passion shines, and I'm through passing time. I choose stacking dimes, you snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day.
อันไหนง่ายกว่ากัน
อันนี้อยู่แต่ใหญ่ไป
เออแต่มันใหญ่ใช่ไหม
Push pause, no, I push play.
เอาละครับ
I won't stop till I make
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
Draw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capping space. I won't stop till I hear him say.
นะ เอาไหม
ลงมาปุ๊บย่อ อ้าวย่อยืด
ตอนนี้เราก็มานั่งพักกันก่อนนะคะ ไม่ไหวจริงๆ เหนื่อย ดูดิดูเหงื่อดิ ขำอะไร
ตอนนี้เราก็ คือรู้ว่าเหนื่อยจริงอ่ะ
<laughs> มันก็เหนื่อยจริงๆค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งพักกันก่อนนะคะ คือแบบเดี๋ยวดูพี่ๆเขาเล่นกันไปก่อนเนาะ เพราะว่าเราก็ล้มเยอะละ เจ็บ เจ็บพอสมควร จริงๆนะคะ มันเป็นการออกกำลังกายนะคะ มันเป็นกีฬาอย่างหนึ่งนะคะ การเล่นเซิร์ฟเนาะ อ่า ก็เราอยู่ที่คุณหญิงแปดสามศูนย์สี่นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สนามที่เนี่ยคือบอกเลย ถ้าคุณผ่านสนามที่นี่ คุณไปเล่นที่ไหนก็ได้ คือแบบมันเขาเรียกอะไรนะ
อะไรปั๊มแท็ก
ไอ้ปั๊ม เออ ปั๊มแท็กอะ คือแบบถี่มากเลยนะที่เนี่ย ถี่มากๆ ก็คือนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็มีเสียค่าเข้าใช่ไหม มีเสียค่าเข้าสนาม
แปดสิบบาท
ใช่ แล้วก็ใครไม่มีอุปกรณ์ แต่คุณต้องมีบอร์ดมานะ อืม แต่เขาจะมีอุปกรณ์ให้เราเช่าอย่างนี้เลย อืม ก็ชุดชุดละร้อยใช่ไหม ชุดละหนึ่งร้อย
ใช่
ค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็เข้ามาเล่นที่นี่นะคะ ก็คือบรรยากาศก็จะประมาณเนี้ย มันไม่ค่อยมีคน มันเป็นส่วนตัว ก็จะมีกระท่อม เป็นกระท่อมไม้อะ ให้เราแบบนั่งกินอาหาร อาหารก็สามารถสั่งได้เรื่อยๆเลยนะคะ เช็ดเหงื่อกัน ร้อน ก็อาหารเนี่ย ตอนนี้ก็ยังสั่งได้ มีน้ำ มีอาหาร เสื้อผ้าก็ขายนะคะ จุดชมวิวนะคะ คือแบบดีเยี่ยมข้างใน ก็ขายเขาหน่อยนึง เรามาเล่นสนามเขาเนาะ <laughs> ประมาณนั้นนะ
Cup of blend, that's right.
แต่ตอน นี้ขอพักก่อนแล้วกัน เหนื่อย
In the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by, uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
โอเคค่ะ วันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะคะ แต่วันนี้คือรอบแรกที่เราเปิดงานใช่ไหมคือเราเล่นไม่ได้เลย แต่วันนี้คือแบบตอนนี้ได้รอบหนึ่งละ เดี๋ยวเราจะมาลงบ่อนี้กันนะคะนี่บ่อนี้เลย รอบต่อไปบ่อนี้จ๋าต้องได้ เพราะตอนนี้จ๋าได้รอบสนามละ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะจ๋าน้อยต่อสิ่งค่ะ บ๊ายบาย
อ่าโอเค
เดี๋ยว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 
อันนี้ด้วย
โอ๊ย
เหยียบเหยียบขาหลังลงมาอีกหน่อยนึงให้มันกว้างขึ้นมันจะได้เออเออ
สูงอยู่นะ
น้ำหนักอยู่ที่เท้าหน้า
อ่ะ
balance
อย่าเอียงอย่าเอียง
มองทางที่เราจะไป
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทางนู้นไม่ต้องกลัวไม่เลยบ่อแน่นอน
ไม่เลยอยู่แล้ว
เอาไม่เลยบอกไม่ได้กลัวเลยบอกกลัวหน้าทิมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เอียงเอียงนะเอียงตามลูก
เอาเดี๋ยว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 
เอาเอียงเอียงเอียงงี้ไว้ตลอดเอียงงี้ไว้ตลอด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครั้งเดียวปลดล็อกเลย
เอียงโยย่อข้างหน้าเอียงหน้าไว้ตลอด
ครั้งเดียวครั้งเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเอาจ่อๆไว้ก่อนจ่อๆไว้
อาจจะจ่อนะ
อาจารย์อ่ะ
โอ้โห
มันไม่สูงคิดเลยคิดว่ามันสูง
พี่แนะนำว่าถอยลงไปนิดนึงให้มันไหลลงมาแล้ววุบลงไป
อ่า
ถ้าไม่งั้นจะรู้สึกหน้าตกลงไปเออ
อ่า
แค่นั้นเองยัง
อ่ะ
เอานะ
เอ็มดันเบาๆเอ็ม
เดี๋ยว
เอานะ
เอ็มดันเบา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาตั้งหลักกัน
จำเอามืออยู่อย่างนี้มืออย่างนี้ไม่ต้องจับพี่เอ็มเออ
อ่า เอานะพี่จะปล่อยนะ
เดี๋ยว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 
วัว
เดี๋ยว
จ่อไปจ่อไป
เดี๋ยว
อ่า
ฮึบ
อ่ะฮึบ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 
ฮึบไป ไปเลยกดกดกดหน้าดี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 
กดไว้
สูงอยู่นะ ไปแล้วเริ่มเล่นบอลนี้กัน
แต่ต้องเอียง